สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องนะครับ ช่องพระเครื่องมหานิยม EP ที่ 511 นะครับ EP ที่ 511 นะครับ มีพระเก่าๆพระสวยๆมานำเสนอ 28 รายการนะครับ รายการที่ 1 นะครับ ถึงรายการที่ 21 รายการละ 200 บาทนะครับ รายการที่ 22 ถึงรายการที่ 28 เป็นรายการพิเศษนะครับ รายการละ 300 บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0946126168 Line ID ใช้เบอร์ 0864170235 นะครับ ถูกใจสนใจพระองค์ไหนนะครับ สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อน มาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ จัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับ เก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่มครับ มาเริ่มกันที่รายการที่ 1 นะครับ รายการที่ 1 นะครับ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับ เนื้อว่านเก่านะครับพี่ เนื้อมันๆเนื้อฉ่ำๆนะครับ ด้านหลังโรยแร่นะครับ หลวงพ่อทวดพระนิรันตรายนะครับ ต่อไปรายการที่ 2 นะครับ รายการที่ 2 นะครับ พระปิดตาหล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะเก่านะครับพี่ ด้านหลังจานยันนะครับ มีรอยจานยันนะครับ เก่าสวยนะครับ เนื้อฉ่ำๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ 3 นะครับ รายการที่ 3 นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ มีคราบสนิมเขียวนะครับ เก่าสภาพใช้นะครับ เนื้อมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่ 4 นะครับ รายการที่ 4 นะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อผงลงรักนะครับ มีมวลสารนะครับ ผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ เนื้อพุนๆนะครับพี่ มวลสารจัดจ้านนะครับ ต่อไปรายการที่5นะครับ รายการที่5นะครับ พระเนื้อดินเก่านะครับ เก่าไม่ทราบที่นะครับพี่ มีคราบนะครับ เนื้อมันๆนะครับ มีเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ ต่อไปรายการที่6นะครับ รายการที่6นะครับสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เนื้อผงลงรักปิดทองนะครับ เนื้ออมเหลืองนะครับพี่ ต่อไปรายการที่7นะครับ รายการที่7นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวนะครับพี่มีคราบสนิมเขียวนะครับ เนื้อฉ่ำๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่8นะครับ รายการที่8นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณ พิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ มีคราบสนิมเขียวนะครับ เนื้อมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่9นะครับ รายการที่9นะครับสมเด็จหล่อโบราณนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับพี่ เนื้อเปียกทองคำนะครับ เนื้อเหลืองทองอร่ามเลยนะครับ ต่อไปรายการที่10นะครับ รายการที่10นะครับ พระนางพญาไม้งิ้วดำแกะนะครับ หลังยันนะครับพี่ ด้านหลังเลข72ภาษาไทยนะครับ ต่อไปรายการที่11นะครับ รายการที่11นะครับปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดนะครับ ใต้ฐานตัวทอนะครับ เนื้อโลหะนะครับ หลังหนังสือนะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ ต่อไปรายการที่12นะครับ รายการที่12นะครับ พระเนื้อดินนะครับพี่ พระเนื้อดินเก่านะครับ มีคราบลานะครับ มีเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ ต่อไปรายการที่13นะครับ รายการที่13นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะเก่านะครับ เนื้อมันๆเนื้อหาเก่าๆเลยนะครับพี่ ต่อไปรายการที่14นะครับ รายการที่14นะครับ พระปิดตาหล่อโบราณนะครับ เนื้อชินตะกั่วนะครับพี่ พิมพ์สองหน้านะครับ มีคราบลักนะครับ ปิดตาองค์เล็กนะครับพี่ ต่อไปรายการที่15นะครับ รายการที่15นะครับสมเด็จปกโพนะครับ เนื้อผงนะครับ เนื้อนวลๆนะครับ ขอบข้างพุนๆเลยนะครับพี่ ต่อไปรายการที่16นะครับ รายการที่16นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวนะครับพี่ สนิมเขียวทั่วทั้งองค์พระเลยนะครับ เก่าสภาพใช้นะครับ เนื้อฉ่ำๆนะครับ ต่อไปรายการที่17นะครับ รายการที่17นะครับ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เนื้อผงลงรักนะครับ พิมพ์ทรงสวยงามเลยนะครับพี่ เนื้อขาวนวลนะครับ มีมวลสารนะครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ ต่อไปรายการที่18นะครับ รายการที่18นะครับ พระสังกระจายหล่อโบราณนะครับ ด้านหลังมีเม็ดไข่ปลานะครับพี่ เนื้อมันๆเนื้อฉ่ำๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่19นะครับ รายการที่19นะครับ พระกิ่งหล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวนะครับพี่ มีคราบสนิมเขียวนะครับ เนื้อมันๆเนื้อฉ่ำๆนะครับ ใต้ฐานอุดกิ่งนะครับ มีเสียงกิ่งนะครับ ต่อไปรายการที่20นะครับ รายการที่20นะครับ สมเด็จเกศชัยโยนะครับ พิมพ์7ชั้นอกล่องหูบายสีนะครับ เนื้อนวลๆเนื้อเนียนๆเลยนะครับพี่ เนื้อมันๆนะครับ มีมวลสารนะครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ ต่อไปรายการที่21นะครับ รายการที่21นะครับ เหรียญจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ มีคราบสนิมเขียวนะครับ เนื้อโลหะนะครับ ใต้ฐานมีรอยตะไบนะครับพี่ หลวงพ่อเงินจังหวัดพิจิตรนะครับ ต่อไปเป็นรายการพิเศษนะครับ รายการละ300 บาทนะครับ รายการที่22นะครับ พระกิ่งหล่อโบราณนะครับ พระกิ่งใบนะครับพี่ เนื้ออัลปาก้านะครับ สวยคมนะครับ ต่อไปรายการที่23นะครับ รายการที่23นะครับ เหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมนะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับพี่ ตอกโค้ดนะครับ ปีพ.ศ. 2517นะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับ หลังยันนะครับ เนื้อเป็นเส้นสายฝนเลยนะครับ ตัวหนังสือสวยคมชัดลึกนะครับพี่ ต่อไปรายการที่24นะครับ รายการที่24นะครับ รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมนะครับ เนื้อกระไหล่ทองนะครับพี่ สวยคมเลยนะครับ ขอบข้างมีรอยตะไบนะครับ ใต้ฐานจานยันนะครับ ต่อไปรายการที่25นะครับ รายการที่25นะครับ พระนารายณ์ทรงครุฑนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ สวยๆคมๆเลยนะครับ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่26นะครับ รายการที่26นะครับ สมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับ วัดละคังนะครับพี่ เนื้อผงเก่านะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับ เนื้อเก่าๆเนื้อแห้งๆเลยนะครับพี่ ต่อไปรายการที่27นะครับ รายการที่27นะครับ พระกิ่งหล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะเก่าไม่ทราบที่นะครับ หลังยันตอกโค้ดนะครับพี่ ใต้ฐานยันนะครับ มีเสียงกิ่งนะครับ ต่อไปรายการสุดท้ายนะครับ รายการที่ 28 นะครับ รายการสุดท้ายนะครับ พระร่วงหลังรางปืนนะครับ เนื้อชินตะกั่วมีคราบกุนะครับพี่ มีคราบสนิมเขียวนะครับ เนื้อชินเก่าๆเลยนะครับ ก็ครบทั้ง 28 รายการแล้วนะครับ ดูแลชอบหรือถูกใจตรงไหนนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ได้เลยนะครับ หรือแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ฝากพี่ๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ